สวัสดีครับนักเรียนนะครับคุณวินยูนะครับถามมาเราก็ตอบไปนะครับวันนี้เราก็จะมาอธิบายเลขในระดับมัธยมปลายของกศนหรืออะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายทีละข้อนะครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่จำนวนจริงนะครับ เอ่ออันนี้ตอบข้อคอควายที่มันไม่ใช่จำนวนจริงเนี่ยมันเป็นเพราะว่านะครับเป็นเพราะว่ามันเป็นเลขที่มันเป็น อยู่ภายใต้เครื่องหมายลบสิบหกไอ้รูทสองเนี่ยมันเป็นจำนวนจริงแต่ว่ามันเป็นจำนวนอตรรกยะนะครับอตรรกยะ อตรรกยะก็คือจำนวนที่ ที่เขียนแล้วทศนิยมไม่ซ้ำกันนะครับเวลาเรากดเครื่องคิดเลขแล้วเนี่ยทศนิยมของรูทสองเนี่ยมันไม่ซ้ำกันแต่ว่ามันยังเป็นจำนวนจริงแต่ข้อคอควายเนี่ยมันไม่ใช่จำนวนจริงดังนั้นข้อคอควายคือข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะว่ามันไม่ใช่จำนวนจริงนะครับต่อมาในข้อสองนะครับข้อใดมีคุณสมบัติการถ่ายทอด อันนี้ขออนุญาตอธิบายคำตอบเลยนะครับถ้า A เท่ากับ B แล้วก็ B เท่ากับ C ดังนั้น A เท่ากับ C นะครับมันถ่ายทอดมันเท่ากันนะครับ A เท่ากับ B แล้ว B ไปเท่ากับ C ดังนั้นเราสรุปได้ว่า A กับ C มันเท่ากันเพราะว่า B มันถ่ายทอดจาก A ความเท่ากันของ A ไปสู่ความเท่ากันของ C ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า A กับ C มันเท่ากันมันจึงเป็นคำตอบนะครับ ส่วนในข้อสามนะครับข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้องค่าสมบูรณ์นะครับค่าสมบูรณ์เนี่ยนักเรียนจำไว้นะครับมันคือระยะทางสมมุติว่าค่าสมบูรณ์ของลบสามมันก็คือระยะทางไม่ไม่มีใครพูดว่าเราเราไปนครสวรรค์ลบสามร้อยกิโลเราเราเดินไปโรงเรียนลบสองลบสองกิโลมี มีแต่ว่าเราไปโรงเรียนเนี่ยเป็นระยะทางสองกิโลคำว่าระยะทางก็คือค่าสมบูรณ์นักเรียนจำไว้นะครับระยะทางคือค่าสมบูรณ์ แปว นะครับมันคู่กันส่วนข้อสี่นะครับมันก็เลขยกกำลังนะครับฐานเหมือนกัน ก็เอากำลังมาบวกกันก็คือเอาห้าบวกกับลบเก้านะครับ แล้วบวกกับลบเจอกันมันก็กลายเป็นลบก็ก็กลายเป็นห้าลบเก้ามันก็เหลือ ลบสี่นะครับมันก็คือคำตอบนะครับดังนั้นข้อ ข้อนี้ก็คือคำตอบนะครับ ถัดมานะครับในข้อห้าข้อใดคือคำตอบ อันนี้ละเอ่อ สาม square root ห้า หรือ สาม รากที่ ห้า บวกกับ สี่ รากที่ ห้า มันก็เป็น เจ็ด รากที่ ห้า อันนี้เป็นข้อ it's a baby นะครับ ไม่ต้องอธิบาย ข้อ หก นะครับ เซตข้อใดถูกต้อง เซตของเดือน สามสิบเอ็ด วันเป็นเซตว่าง ไม่จริง ไม่จริงนะครับ เพราะว่าเซตว่างนะ เพราะว่าเดือนที่มี สามสิบเอ็ด วัน มันเยอะแยะ ตาแป๊ะไก่ มกราคมก็ใช่ มีนาคมก็ใช่ พฤษภาคมก็ใช่นะครับ มันมีเยอะมาก มันจึงเป็นข้อที่ไม่ถูก ข้อ ข้อขอไข่นะครับ จำนวนเต็มบวก ตั้งแต่ สองถึงห้า สองถึงห้า ก็คือ สอง สาม สี่ ห้า ด้วย อันนี้มีแค่ สองถึงสี่ มันก็ไม่ใช่นะครับ เซตของสระ A E I O U นะครับ A I O U มันก็ไม่ใช่ เพราะว่านี่อันนี้มันเป็น X นะครับ ดังนั้นคำตอบข้อสุดท้ายไม่ต้องคิดเลย ก็คือข้ององูนะครับ จำนวนประชากรของประเทศไทยเนี่ยเป็นเซตจำกัด ถูกต้องครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเยอะแยะตาแปะไก่เท่านั้นเองนะครับ มันก็เลยนับไม่ค่อยถูก แต่ว่ามันก็คือมันก็มีจำกัดของมันนะครับ มันไม่ใช่ไม่จำกัดนะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อเจ็ดนะครับ อันนี้ครูไม่รู้ว่ามันคืออีหยังก็นะครับ ครูผ่านไปก่อนนะครับ นักเรียนก็ไปมั่วเอาแล้วกันครับ <laughs> นะครับ โอเค ข้อ ข้อแปดนะครับ แรงเงาในส่วนที่ตรงนะครับ แรงเงาก็คือส่วนนี้ส่วนข้างนอกนะครับ ก็หมายถึงว่า A อันนี้คือไอ้รูปไข่นี้ก็คือ A รูป อันนี้คือรูป B มันเกี่ยวก้อยกัน แล้วทั้งหมดเนี่ยก็คือ A union B แล้วเราไม่เอา A union B อันเนี้ย อันเนี้ยเรียกว่า A union A รวมกับ B นะ แล้วก็เครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายเนี้ย ฉันไม่เอาเธอนะจ๊ะ ฉันไม่ชอบเธอจ้า อันนี้คือ A union B แล้วก็ไม่เอา ไม่เอาสิ่งที่อยู่ข้างใน ไม่เอา A ไม่เอา B นะครับ ไม่เอา A ไม่เอา B ก็คือเอาข้างนอก ข้างนอกมันก็คืออยู่ในสี่เหลี่ยม ไอ้สี่เหลี่ยมเนี้ยเราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่า universe มันก็คือจักรยจักรไม่ใช่จักรยาน <laughs> อันนี้คือจักรวาลนะครับ โอเค ข้อต่อมาข้อเก้า สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง แน่นอน it's a baby ข้อนี้ก็เป็นนี่เลยครับ เพราะว่ามันเพิ่มทีละสองอยู่แล้ว ข้อสิบ จากเหตุต่อไปนี้คนกินผักทุกคนหน้าตาดีดีสุดหล่อนะครับ คนบางคนอ้วนบางคนกินผักนายแดงเป็นคนอ้วนนะครับนายแดงกินผักสรุปไม่ได้นะครับ ไม่รู้ไม่ได้บอกอะไรเลย แล้วก็นายแดงหน้าตาดีจริงเหรอนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่านายแดงกินผัก ดังนั้นเนี่ย มันก็เลยสรุปไม่ได้ว่านายแดงหน้าตาดี มันก็เลยผิดนะครับ คนอ้วนบางคนหน้าตาดีดีสุดหล่อสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับ ถูกต้องเพราะว่าคนคนอ้วนบางคนเนี่ยหน้าตาดี เพราะว่าคนอ้วนบางคนเนี่ยมันกินผักนะครับ ไอ้คนกินผักเนี่ยมันก็คือหน้าตาดี เอานี้มาใส่เลยจ้าบเลยนะครับ แล้วก็คนอ้วนบางคนหน้าตาไม่ดีขี้เด้ขี้เด้แป๊วผิดนะครับ ดังนั้นตอบข้อคอควายนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ ในในชุดแรกนะครับ อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะครับ คุณครูเขียนไว้ชุดที่หนึ่งนะครับ เราจบการเฉลยชุดที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพบกับชุดที่สองใหม่นะ ครับ ในวิชา
And now it's time to say goodbye.
คณิตศาสตร์กศน ประมาณนี้ ระดับมัธยม
Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe.
ปลายนะครับ
See you in the next video. Thank you. Bye.